เรากลับมาอยู่กันในบ้านหลังนี้ครั้งหนึ่งนะฮะ ใน The House Tower Defense นะครับ แต่ว่าวันนี้จะออกไปนอกบ้าน เราจะไปที่สวนนะฮะ วันนี้จะมาทำการปลดล็อกเจ้า Boom Bear นะครับ นี่เจ้าหมีสุดโหดตัวนี้ เราจะรับ Boom Bear ได้จากการเล่นผ่าน 100 wave นะฮะ มันเป็นด่านที่ไม่มีวันหมดนะครับ ผ่านแค่ 100 wave ก็ได้แล้ว มีโอกาส 1 ใน 25 จะเป็น shiny นะฮะ จริง ๆ ที่เล่นมาครั้งที่แล้วเนี่ยได้กระป๋องมาเยอะนะ ผมก็เปิดนอกรอบไปนะฮะ Warblade นะฮะได้ตัวนี้มาแล้วก็มีอันนี้ด้วย ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวเสริมนะครับ เป็นตัว sup ที่เสริมพลังให้กับ unit ของเรา Demon Mage นะฮะ แล้วก็มี shiny ตัวนี้ Please นะครับ เป็น shiny ตรงนี้คือ Curse นะฮะ ผมยังไม่ได้มาใช้เลย มันเหมือนเป็น perk ของ unit นะครับ เราสามารถใส่ perk ให้ unit เราได้ นี่คือ perk ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ อันที่เปิดยากสุดก็สามอันข้างล่างนี้ 1%มันมีอะไรบ้าง boost ระยะ 30%โอ้ damage ด้วย 50%อันนี้ boost damage 20%ระยะ 20%แล้วก็เพิ่ม speed อีก 10%อ๋อกระจายกันไป วันนี้ราคาลดเหรอ อ๋อ Black Friday ลดราคา 50%โอ้ยวันนั้นไม่น่าเปิดเลย ขอเปิดหน่อย เผื่อได้ secret เอาไปลุย เปิดรัวๆไปเลย Secret Secret <laughs> ผมชอบมากเลย จอเขียวเขียว โอ้โห จออย่างเขียว โอ้ถ้าพี่จะลดราคาแล้วพี่เปิดได้แต่แบบนี้นะ โอ้ shiny ตัวหนึ่ง โอ้มีแต่ rare โอ้20กระป๋อง มีแต่ rare epic legendary ได้แต่ตัวเดิมอ่ะ โอ้โห ความเค็มเกมนี้ เค็มจริงๆ shiny อีกแล้ว shiny rare ไม่เอาสิครับ mythic อะ mythic mythic อะ shiny อีกแล้ว โอ้โห ขอไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอไปที่ summon แป๊บหนึ่งกระป๋องเหมือนจะไม่ work เลย คือกระป๋องนี้ถ้าเกิดเราเล่นผ่านด่านมันจะมีกระป๋องที่เป็น shiny กระป๋องที่เป็น epic mythic อะไรอย่างนี้นะฮะ มันค่อนข้างการันตี มันเนี่ยแบบเนี้ยมันแยกเป็นกระป๋องนะฮะ คือต้องมาเล่นผ่านด่าน เปิดแบบนั้นดีกว่า อันนี้ไม่คุ้มเลย แต่ถ้าเกิดเปิดกับอันนี้ เปิดด้วยดาว อ่ะเปิดมา rare legendary โอ้ ตัวนี้ยังไม่มี Skull Knight โอเค เออ เปิดตรงนี้ดีกว่านะ เปิดตรงนี้เหมือนจะดีกว่า เล็กน้อย Secret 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 โอ้ Secret Legendary Mythic ยังไม่ออกสักตัวฮะ Mythic ไม่มีสักตัวเลย โอ้โห <laughs> เค็มจริงๆ โอ้โห คือวันแรกที่เล่นนี่คือวันที่โชคดีที่สุดแล้ว unit ที่ไปลุยกันนะฮะมี unit ฟาร์มเงินนะครับไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่จำกัด wave อะไปเรื่อยๆเงินมันก็น่าจะมาเรื่อยๆแต่ว่าเผื่อไว้ก่อนแล้วกันเป็น skill H2 นะฮะ speed เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นตัว boost speed เพิ่มขึ้นเหมือนกันเป็น H3 นะครับ Ghost Hunter เอามาใช้ในช่วงแรกเป็น Bloodlust 2นะครับคือเพิ่ม damage มา 15% จากปกติ Lucifer เหมือนเดิมฮะเป็น skill Death Strike นะครับเพิ่ม damage มาเป็น 50% เมื่อศัตรู HP เหลือ 25% นะครับนั่นคือเงื่อนไขแล้วก็ตัวใหม่ Warblade นะฮะมาดูกันหน่อยเป็น Mythic นะครับ Critical damage 500 ไปถึง 2,200 นะครับ skill Bloodlust 2นะครับเพิ่ม damage มาอีก 15% โอเค ประมาณนี้ผมว่า Lucifer ก็น่าจะได้แล้วนะ น่าจะโอเคแล้ว ตัวอื่นมาเผื่อเฉยๆไปลองดูฮะ100 wave น่าจะนานน่าดู ทางเข้ามี2ทางฮะมีตรงนี้กับตรงนี้ออกทางเดียวกัน ศัตรูเป็นแมลงฮะบินมา The Fly อ๋อแมงวันแมงวัน Ghost Hunter ใช้นี่ ช่วงแรกใช้หลายตัวหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาออก อันนี้คือ คนตัดไม้ Woodcutter unit ฟาร์มเงินมา ยังไม่ต้องอัปเกรดก่อน unit ฟาร์มเงิน3เริ่มมากันเยอะแล้วฮะ วางเพิ่มหน่อยอีกตัวหนึ่ง5ตัว6ตัวไปเลย โอเค unit ฟาร์มเงินมาแล้วเงินเยอะขึ้น รอลูซิเฟอร์ 3,500 แป๊บหนึ่งลูซิเฟอร์ มาเลย ลูซิเฟอร์มาทุกอย่างก็ง่ายขึ้น wave ที่7ยังไม่มีตัวแบบเป็นบอสอะไรมานะฮะไปได้เรื่อยๆอยู่ อัปเกรด unit ฟาร์มเงิน เอาละฮะ 68,000 อัปเกรดลูซิเฟอร์ 66,616 เลเวลเต็มตัวแรก ลูซิเฟอร์ตัวที่2เลเวลเต็มโอเค เอาละผมวางลูซิเฟอร์เพิ่มแถวนี้ดีกว่า จะได้เร็วขึ้น ตรงนี้เลยฮะ wave ที่25 1ใน 4นะครับตอนนี้ผมวางลูซิเฟอร์เพิ่มขึ้นมา2ด้านนะฮะ แล้วก็มีวอลเบลดกับตัว boost เลเวลเต็ม วอลเบลดอัปเกรดเต็มนะครับ damage 2,500 ส่วนลูซิเฟอร์อัปเกรดเต็ม damage 1,200 แต่ว่าโจมตีต่อเนื่องนะฮะ อ่ะ2ตัว คุมตรงนี้ แล้วก็ตามมาอีกกองหนึ่งตรงนี้ ด้านนี้เหมือนกัน2ตัว เต็มอีกแล้ว <laughs> อ๋อฮีโร่เต็มงั้นเอานี้ออก wave ที่59นะฮะ เห็นถึงความตึงนะครับความตึงในการลุ้นว่าเขาจะเดินผ่านมาไกลไหม ยังพอรับมือได้แต่ว่าเดินหลุดมาไกลอยู่อะ ตัว boost ผมไม่แน่ใจว่าเราวางเพิ่มอย่างนี้มันจะเป็นการ boost เสริมไหมหรือว่าไม่มีผล วางแค่ตัวเดียวพอ ผมไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆเริ่มหลุดมาไกลแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมากันเยอะ <laughs> เตรียมตัวหรือว่าเอา boost ออกดีตัวเดียวมันก็น่าจะได้แล้วมั้งผมไม่มีตัวทำ damage ตัวอื่นที่วางได้แล้วฮะก็เหลือแค่ตัวธรรมดานะครับตัวนี้ <laughs> มาช่วยหน่อยก็ยังดี อัปเกรดไป เฮ้ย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  ไม่นะ no no เอาละฮะรอบนี้นะครับเปลี่ยน unit มาใหม่ผมได้ซามูไรมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นวิญญาณซามูไรแช่แข็งนะฮะคือตัวนี้ ฟันดาบปล่อยเป็นพลังคลื่นไปแล้วก็พาแวมไพร์มาด้วยแวมไพร์เนี่ยอัปเกรดเต็มแล้ว damage แรงนะฮะ 16,000 ซามูไรอัปเกรดเต็มแล้ว damage 6,400 ซามูไรเป็น mythic นะฮะแวมไพร์เป็น secret อีกตัวหนึ่งเอามาช่วย วางได้6ตัวเต็มที่แล้วฮะวงไม่กว้างแต่ damage แรง เอาไว้สู้กับบอสได้ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันมีอีก3ตัวเป็นแวมไพร์ แล้วก็ซามูไรแทรกอยู่นะฮะแล้วก็ลูซิเฟอร์5ตัวฮะด้านนี้2ด้านนี้2แล้วก็ตรงกลาง1น่าจะโอเคนะลูซิเฟอร์วางได้5แวมไพร์วางได้6นะครับเต็มแล้ว ซามูไรเหลืออีก2ตัว ไม่มีตัวฟาร์มเงินนะฮะรอบนี้ ไม่จำเป็นเลยฟาร์มเงิน wave หลังๆเงินเยอะอยู่แล้วเน้นทำ damage เต็มแล้วฮะ วางไม่ได้ละ60แล้วฮะอีก40 wave โอ้มันนานมาก ใช้เวลานานมากเลยรอบหนึ่ง นี่คือเต็มที่แล้วนะ ถ้าเกิดไม่ผ่านผมว่าต้องไปหา secret เพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะ เพราะว่า secret คือตัวทำ damage ที่เยอะนะฮะทำ damage ได้แรง70แล้วครับ อีก30ครับ <laughs> นานจริงๆแต่ผมว่าน่าจะได้นะรอบนี้ เพราะว่าก็ ทำ damage เต็มที่แล้วอะ เนี่ยตัวนี้ 70,000 เดินเร็วนะฮะนี่คือตัวปัญหาเมื่อกี้ 70,000 แล้วเดินเร็ว ทำ damage ไม่ทันรอบแรก แต่นี้สบายสบาย ด้านนี้ลูซิเฟอร์3ด้านนี้ลูซิเฟอร์2วางไว้ตรงกลาง1จะได้แบบช่วยได้ซ้ายขวานะฮะตรงนี้ มีเวลาเดินมาหน่อยนึง น่าจะได้นะกอได้ไหมเนี่ย นานมากเลย เนี่ย wave ที่มาเยอะๆอย่างนี้นี่แบบมีลุ้นมากเลยฮะ ว่าจะรอดหรือไม่ แต่ดูเหมือนก็น่าจะ โอเคอยู่นะ น่าจะโอเคอยู่ใช่ไหม มันจะมี wave เนี่ยที่แบบมาเยอะๆโอ้โหเลือด120,000 120,000โอ้โห เกือบไปเมื่อกี้อีก10 wave นะฮะ90แล้วนะครับ ได้โปรดเถิด อย่ามาเยอะๆแบบเมื่อกี้อีกเลย นะ มันจะผ่านแล้วเนี่ยขอร้อง10 wave สุดท้าย เพื่อเจ้า Boom Bear เอาละฮะ wave นี้ครับ wave นี้ใช่ไหมที่มาเยอะๆ wave นี้ wave นี้ที่พี่มากันเยอะๆจัดการตัวนี้ก่อน ตัวที่เดินเร็วๆอ่ะ ตัวที่เดินเร็วๆโอเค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 ยังมีเวลาหายใจอยู่ยังมีเวลาหายใจอยู่นิดหน่อย อยู่นิดหน่อย เดินช้าหน่อยอย่ารีบโอเคครับโอ้ย มาแค่ wave เดียวใช่ไหมแบบนี้อย่ามาอีกเลยนะขอร้องล่ะอีกแค่6 wave ผมจะได้ Boom Bear พากลับบ้านไป99ครับ99แล้วครับ ลุ้นมากอันนี้เลือดเยอะเดินช้า น่ารักมากขอบคุณมากเลยที่เดินช้านะครับ เอาละฮะ wave ที่100ครับ wave ที่100เฮ้ยได้รับแล้วเหรอ ได้รับแล้วเมื่อกี้ achievement โอ้ น้ำตาแทบไหล ดีใจยังบอกไม่ถูก โอ้ย achievement มาแล้ว คือยังไงผมต้องรอให้จบเกมหรือว่าปล่อยไปเรื่อยๆผ่าน100เรียบร้อยฮะ ไปยัง101ผมไม่แน่ใจว่ากดจบเกมได้ไหมแต่ผมว่าเอาวิธีนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ ไม่อยากกด end game อ่ะเรียบร้อยเดินไปเลยครับประตูทางออกอยู่นู้นครับกลับบ้านปลอดภัยนะครับทุกคน เดินทางโชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม เย่ Boom Bear Boom Bear มาแล้ว หลังจากเค็มมาเยอะแล้วขอใช้นี่หน่อย Boom Bear ใช้นี่ใช้นี่ โอ้ เจ้า Boom Bear นั้น damage โอ้10,000เลยเหรอ damage 10,000นะฮะเริ่มต้น800ถ้าสู้กับศัตรูที่เป็นแมลงจะเพิ่ม damage อีก 25% นะฮะ นี่คือ Boom Bear นะครับเอาไปลองใช้ดูหน่อย โอ้ Oblivion โอ้โห เสียดายไม่เป็น shiny ได้ Oblivion มา เพิ่ม 20% damage 20% ระยะและอีก 10% speed ฮะติด perk ดีมาด้วยราคา 9,000 เลยเหรอ โอ้ทำไมวางแพงจัง อ่ะโอเค Boom Bear ฮะ มาลองดูโอ้วงกว้างอยู่นะ ตรงนี้เลย เปิดลูกซอง2อันนี่หน้าอย่างโหด damage ยังไม่เยอะเราอัปเกรดไปเลยฮะ ให้เต็มไปเลย โอ้เงินไม่พอ 52,000 อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งโอ้ 95,000 ลูซิเฟอร์ 60,000 กว่าอันนี้ 95,000 เลยนะครับ อัปเกรดแพงกว่าเยอะ โอ้โหใช้ได้อยู่นะ นี่คือตัวเดียวนะฮะเก็บหมดเลย ด้านนี้2ตัว โอ้โหอย่างโหด Boom Bear ยังอัพไม่เต็มด้วย เอาละขั้นสุดท้าย เรียบร้อยโอ้ ร่างทองคำ damage 12,000นะฮะ สุดโหดสุดโหดพี่ Boom Bear ของเรา โอ้เล่นนานมาก <laughs> โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะนี่คือเจ้า Boom Bear นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ